One, two, three, let's go!
Surprise, motherfucker.
ตอนนี้ เราก็จนแล้วครับทุกคน เราจะใส่สูท แบบไหน เฮ้ย เราก็มีชุดแขนยาวนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะใส่ไปได้ไหมเราลองดูก่อน
คุณจะไปไหนครับแต่คุณจะไปไหน
อาจจะไปเซเว่นครับเงินตังก็ไม่มีอ่ะเราจะไปซื้อของแค่10-20 บาท อยู่เซเว่น เราจะมีไหมดูเสื้อ
โอ้โห
โอ้
น่าสงสารจริง
ดูกางเกง
<laughs> ตายแล้ว
ผม โอ้หมดแล้วครับหมดตัวแล้ว
คุณทำไมถึงหมดตัวครับ
ก็ผมเอาไปซื้อเครื่องบิน <laughs> ผมเอาไปซื้อเครื่องบินแล้วมันก็จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่อยดูนะ ประมาณ20 ปีข้างหน้าค่อยดู <laughs> การแต่งตัวของผมนะครับวันนี้ก็จะเข้าเรื่องเลยการแต่งตัวของผมก็จะ ใช้สุดนี้ครับ ในการแต่งตัวเดินเข้าไปแบบ ถอดใจ แต่ไม่เป็นไร ผมจะพูดอดีตให้ฟังนะครับตอนเด็กๆนะประมาณ 4-5 ปีนะผมเดินไปเซเว่นเนาะ
ทำไมครับแล้วทำไม
ผมเดินไปเซเว่น สมมติว่า
ประตูประตู
นี่เป็นประตู
ประตู
นี่มันจะเลื่อนได้นะ
ใช่ครับ
มันจะเปิดได้ให้เราแต่ฝั่งนี้มันไม่เป็นประตูมันเป็นกระจก
ครับ ครับ
พอผมเดินไปนะผมเดินไปปุ๊บผมไปดึงประตู ผมไปดึงประตูมันเอ้าทำไมไม่ออกผมก็ เดินกับเดินบนแล้วก็ดึงทำไมไม่ออก ตอนมันไม่เห็นเรามันก็ไม่เปิดเองนะใช่ไหม ผมก็เดิน ผมว่าก็ มองดูมันก็จะมีป้ายอยู่เนี่ยมีป้ายผมก็มองดู <laughs> ใจผมจะไปดึง แต่มันไม่ออกครับ ผมก็เลยรอให้คนเข้าไปผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเปิดเองได้ผมก็เดินเข้าไป นี่ครับผมจะย้อนประวัติเด็กๆใช่ครับ
คุณจะไปทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วผมก็จะไปโอ้เซเว่นนี่ของกินของอะไรเยอะมากแล้วผมก็จะไปทำให้ดูครับโดยจากการแต่งตัวแบบบ้านๆนะครับเหมือนตอนเด็กๆผมจะแต่งตัวแบบ กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อแขนสั้นเหมือนกางเกงกีฬาเสื้อกีฬาผมจะเข้าไปแบบชิวๆแต่
พร้อมยังครับ
ว่า ยิ่งใหญ่ครับพร้อมครับจังหวะนี้
คุณพร้อมยังครับ
พร้อมมาก เดี๋ยวเราจะไป
สุดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะพาขี่เครื่องบินไปเลยครับอย่างจวดอย่างไว
ครับ
นับ1 2 3ไปได้ครับไป
ไป ไปครับคุณไปก่อนครับ
แล้ว เราจะถึงเซเว่นกันเลย
คุณนำไปก่อน
โอเค ไปนะบ๊ายบาย
<laughs> ไปเถอะ
อันนี้ผมก็ถึงเซเว่นกันแล้วนะครับเราก็เดินไปเลยนะครับ
เย็ด เข้าเซเว่นเข้าเซเว่น เอ้าเอ้า คุณถอดรองเท้าทำไมอ่ะ
ก็ถามผมเพื่อนนี่
เขาให้เข้าอยู่โอ้อะไรของคุณเนี่ย
เอา ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราซื้ออะไรดี
ไอติมไหมครับ
ไอติมมันดึกแล้วกินไม่ได้ โอ้ใช่ไหม อู้คน
โอ้ โอ้
คนขายก็บอกเลยครับ
โอ้
ขายก็บอกเลยครับ เราจะกินอะไรดีโอ้ผมรู้แล้ว ตอนผมมาเซเว่นเอาตังค์มาดูก่อนเดี๋ยวผมดูตังค์
นี่ครับคุณมีตังค์กี่บาทครับคุณเข้าเซเว่น
ผมมี500นะ พี่500นี่เยอะมากนะ เราจะกินอะไร ผมรู้ตั้งแต่ก่อนเข้าเซเว่นนะผมต้องเลือกมาม่าเป็นอย่างแรกนะ จะเอารสไหนรสอะไรบอกผมเลยนะเอารสอะไรครับแต่ละกล้อง
ของผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมเอาต้มยำครับ
ต้มยำมีหลายต้มยำครับผมจะเอาต้มยำอะไรเชิญครับเชิญเลือกตามสบายเลยครับ
ผมจะเอาต้มยำ
ต้มยำน้ำข้นต้มยำน้ำจืดต้มยำน้ำแกงต้มยำน้ำหม้ออะไรนะครับ ต้มยำอะไร
ผมจะเอานะครับสุกี้หม้อไฟครับนะอันนั้นนั่นนั่น
นี่อยู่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 นี่นี่ อันไหนครับ
อันนี้ครับ
อันนี้
อันนี้ครับนี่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 
คืออันไหน อันนี้เหรอครับโอ้ รสต้มยำทะเลหม้อไฟ
ครับผม
นี่ไม่ได้โฆษณานะครับแต่บอกเฉยๆผมมาสิ่งแรกเซเว่นก็ผมว่าจะเอา
กินอะไรครับ <laughs> คุณจะกินอะไรครับ คุณจะกินอะไร
มันเยอะครับ ผมมี500มันเยอะผมได้ ผมแต่งตัวมาแบบนี้แต่ผมก็มีอยู่500ครับ
คุณได้แค่กล่องเดียวนะ
รู้ไหมผมเอามาจากไหน
เอาอย่างนี้
ยืมพนักงานเซเว่น
<laughs> ผล
มาพี่
เฮ้ย
ผมว่าผมจะลองตัวนี้นะ ผมไม่เคยกินนะตั้งแต่เกิดมาเลย
ครับผม
ว่ามันรสชาติยังไงผมไม่เคยกินผมอยากได้ตัวนี้เลย ต่อไป
อะไรครับ
ผมมาเซเว่นนะ
ครับ
ผมก็จะเอามาม่าแล้วก็น้ำนะน้ำแต่เรามีแล้วน้ำเอาน้ำกับผมก็ได้ไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าผมจะเอาขนม แต่กล้องคุณอยากกินขนมอะไรครับ
คือผมอยากกินหมดทุกอย่างเลยครับเนี่ย นี่
เอาแบบ 55 แท่งนะครับไปนับดูว่ามันครบ55แท่ง
ป๊อกกี้นะครับ เอออันนี้นะ
เอารสไหนรสไหน เอารสนี้เผ็ด
นี่ครับสไปซี่
spicy spicy เหมือนกับช่องผมนะดอส spicy
เยส เขา
แล้วเราจะเอาแค่นี้ไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่
เอาแค่นี้ แล้วจะอะไร
กินอะไร
ไปถามว่า เอาแค่นี้ได้ไหมครับถามได้ไหม ไม่รู้เลยผม
ไปถามครับไปถามดิ
เดี๋ยว
คุณไปถามเขาว่าอันนี้กี่บาท
สิ่งที่ผมมาเซเว่นก็คือ ผมจะกินมาม่าแค่นี้
เออ ต้องเดินมาทำไรล่ะ
อีเลเว่น
คุณไปถามเขาดิอันนี้กี่บาท
อันนี้กี่บาท55 บาทครับผม55แท่ง
7-Eleven สวัสดีครับ
ผมมี500
ดูการแต่งตัวของเขา
ผมบอกเลยว่า มาเซเว่นผมได้แค่นี้ เงินนี้ผมก็จะเอาไปคืนเจ้าของขายนะครับ เขาให้ยืมมา
เอาครับ
คุณจะแต่งตัวแบบไหนแต่ก็ขอให้มีเสื้อมีกางเกงคุณก็เข้าได้รองเท้าไม่ใส่ก็เข้าได้แต่ว่ามันจะเย็นนิดนิด ผมเมื่อกี้ผมจะถามว่า คุณครับ อันนี้เท่าไหร่ผมเห็นมัน55แท่งผมนึกว่ามัน55 บาท ผมเพิ่งเคยเข้ามาผมดีใจมากนะ
โอ้เซเว่นนะเนี่ย คุณเพิ่งเคยมาแล้วเหรอ
ผมดีใจมากผมได้เจอเซเว่น ก็ คลิปนี้ผมก็แกล้ง ว่าจะทำคลิปแกล้งเจ้าของขายแต่มันไม่กล้าแล้วเดี๋ยวก็คลิปใหม่นะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Dorn Spies ด้วยนะครับบ๊ายบายได้ประมาณ2ห่อ นะกลับบ้านกัน
คุณขับอะไรมาครับเนี่ย
อ๋อขับเครื่องบินเล็กครับผมรอ ผมเอาไว้บนฟ้าอยู่นะครับผมจะให้เขามารับ
อ๋อ
ไปเดินกลับเลย
ไปเดินกลับไป บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs> อ้าว ไปเร็วจังวะ กลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็มีไงนะครับบ๊ายบาย
Yeah.
<laughs>